อยู่กับเจ้าคู่แฝดอภินิหารนะ หยินกับหยางนะครับ Wildtrak ขาวนะทั้งคู่เลย หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน มากับคู่แฝดอภินิหารแบบนี้นะคันนี้เล่นหมีแพนด้านะขาวกับดำเล่นทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ตัวคันนี้ Wildtrak คันนี้นะครับก็จะเล่นดำล้วนๆเลยนะครับอ่าจะทรงกันแบบสุลต่านหล่อๆนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า มีแต่งกันแบบไหนที่แตกต่างกันของ Wildtrak ทั้งสองคันนะ มาดูเลยดีกว่านะกับตัว Wildtrak นะโคตรเท่เลยนะครับสำหรับสไตล์นี้นะ clean clean ใสๆไปจอดไหนก็หล่อขับนานๆก็เท่นะฮะสำหรับตัว Wildtrak นะมากับเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้ากับเกียร์ สิบ สปีดนะระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบครันนะครับระบบช่วยเหลือ Cruise Control Adaptive นะเซนเซอร์เบรกอันอ่าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับบังคับให้อยู่ในเลนกึ่งกลางเลนนะครับ lane assist ต่างๆมาครบครันนะยังไม่หมดนะครับกับเครื่องยนต์ขุมพลัง สองร้อยสิบ แรงม้าโช้คช่วงล่าง monotube นะเรียกว่าก็มาจะเต็มนะคันนี้ใส่ชุดแต่งนะครับ ใส่ชุดแต่งเข้าไปก็คือชุดแต่ง Victor นะครับตัวใหม่นะเวอร์ชันนะครับเรียกว่าเวอร์ชันสามแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับที่โลโก้นะครับตัวอ่าข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วมีโลโก้ของเขาเด่นชัดเนาะแล้วก็ไฟอยู่ตรงบริเวณกระจังหน้าตรงนี้นะฮะสวยมากๆนะครับตัวรถเนี่ยเป็นตัวรถสีขาวมุกนะครับสวยมากๆนะครับเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับจากราคารถ หนึ่งเก้าสามเจ็ด ก็เป็น หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับก็จะได้สวยแบบนี้เลยนะครับวันนี้ก็จะแต่งขึ้นไปนะครับในงบประมาณนะครับ ไม่เกินแสนบาทนะครับนี่หล่อมากๆนะครับ ได้ครอบไฟหน้าแบบนี้นะครับไฟหน้าเลี้ยวตามพวงมาลัย C-clamp เพิ่มความปลอดภัยและไฟเลี้ยวเปิดจุดมุมอับนะยังไม่พอมีไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับพร้อม กับเซ็นเซอร์ที่ยังใช้ได้อยู่ครบนะมีระบบ cruise control อะไรต่างๆนะตัวกันชนก็เป็นของ Victor ที่มีทานทำสีดำนะครับรอบไฟนะครับแล้วก็อกหน้านะเพิ่มความมีมิติให้มากขึ้นนะครับกับ ทรงหมีแพนด้าแบบนี้นะครับซุ้มล้อเราไปดูซุ้มล้อดีกว่านะซุ้มล้อก็เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วแบบฟันเฟืองนะครับที่ทำสีดำหล่อๆเลยนะครับลงตัวกับล้อเดิมๆของ Wildtrak มากๆนะมาจากโรงงานนะครับขนาดยาง สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะแล้วก็ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ อัลลอยนะครับเรียกว่าก็สวยหน้า กว้างประมาณนี้นะครับแล้วก็ขับได้ดีนิ่มนิ่มหนึบอยู่แล้วนะครับรวมถึงช่วงล่างที่เป็น monotube นะเรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับกับตัวรถเนาะแล้วก็ตัวหลังคานะมีการ wrap นะครับเป็นสีดำครึ่งคันนะครับให้ดูเท่ขึ้นนะครับนี่เป็นสไตล์หมีแพนด้าเนาะราวหลังคายกสูงนะสำหรับใส่เต็นท์หรือว่าใส่ราวหลังคา พาดไปใส่จักรยานหรือว่าใส่เต็นท์ต่างๆได้นะครับ คันนี้ของ Wildtrak ยังมีซันรูฟนะครับ เปิดไปยาวถึงข้างหลังเลยนะครับ ก็ดีมากๆนะครับ แล้วก็เปิดรับลมนะเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไฟเลี้ยวที่กระจกนะ แล้วรวมถึง blind spot ที่มีให้ครบนะ ด้านข้างนะครับมากับตัวโลโก้สีดำแบบนี้นะครับ พร้อมตัว บันไดข้างที่มีคลิปสีอลูมิเนียมนะครับทำให้หล่อมากๆเลยนะครับ กระจกก็มีการ wrap ดำนะครับ มือจับ wrap ดำทั้งหมดเนาะทำให้คุมโทนนะครับ รวมถึงหลังคาก็ครึ่งคันนะ ยังมุมไม่หมดนะ ซุ้มล้อก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับ รวมไปถึงล้อแม็กเดิมก็เท่ากันทั้งสี่ล้อเลยกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะเนาะยึด หก รูนะดิสเบรกสี่ล้อโช้ค monotube ทั้ง สี่ ต้นนะครับ แล้วก็เบรกระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันการคว่ำนะครับ มีครบเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นสเกิร์ตนะครับของตัววิกเตอร์นะที่มาครบนะปลายท่อเรียกว่าใช้สีดำตัดกับสีขาวเลยนะครับ แล้วเซ็นเซอร์ก็ระบบช่วยเบรกด้านหลังก็ใช้อยู่ครบนะอ่าแล้วก็ ตัว ครอบนะครับไฟท้ายที่เป็นรูปคำว่า Everest มีไฟเนี่ยก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะกับไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะครับอ่ะ ก็คันนี้ก็หล่อมากสไตล์ขาวดำหมีแพนด้านะ อีกคันนึงนะฮะเขาเรียกว่าหล่อไม่แพ้กันหล่อไม่แพ้กันนะครับกับตัว Everest Wildtrak นะครับหนึ่งสามเก้าเจ็ดคันนี้ไม่มีค่าบวกสีเนาะเพราะรถเนี่ยราคาเน็ตเลยนะสำหรับสีดำมุกแบบนี้นะฮะเรียกว่าดูด้านเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็คุมโทนทั้งคันนะสีดำทั้งคันเลยนะครับมากับชุดแต่งวิกเตอร์เหมือนกันนะครับก็จะ mix and match กับของกระจังหน้าไรเดอร์เนาะนี่รุ่นไรเดอร์นะมันจะมีคลิปแบบนี้สไตล์รถยุโรปนะที่มี ไฟคลิปสาม สองสีแบบนี้นะมีไฟสามดวงนะครับสไตล์เอกลักษณ์ของ Ford Ranger นะ Ford Raptor นะครับต่างๆนะครับแล้วก็กระจังหน้าตรงนี้จะมีไฟนะจะต่างกับตรง Victor ที่เป็นรูปหยักๆเหมือนลูกตาเนาะตัวนี้จะเป็นขีดๆนะครับอ่าไฟหน้าก็เหมือนกันนะเป็น Matrix แอล อี ดี เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับมีไฟเปิดจุดมุมอับไฟ C-clamp นะครบคันนะครับกันชนเล่นเป็นสีดำทั้งหมดไม่มีตัดนะครับสวยเลยนะครับแล้วก็พร้อมโลโก้วิกเตอร์อยู่ด้านหน้านะโอ้โหโคตรหล่อนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ทรงจัดทรงมาได้หล่อมากๆนะสีดำคนเลือกสีดำแบบนี้ก็ดูดันแล้วก็ดูคมเข้มนะครับแต่ต้องดูแลสีนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นรอยง่ายนะซุ้มล้อด้านข้างทำสีดำเงาเหมือนกันกับตัวรถนะคุมโทนทั้งคันนะครับโดยการทำสีดำทั้งหมดนะรวมถึงล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วกับยาง Open Country อาร์ ที นะคันนี้ก็เปลี่ยนแม็กกลับไปเนาะไม่แตกต่างกันเมื่อกี้นะ นะครับ Offset บวกนะครับแล้วก็ตัวยางนะครับเป็น Open Country อาร์ ที นะครับสองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ สามารถลุยทุกสภาพถนนได้เลยนะครับนุ่มหนึบนะครับลุยทางฝุ่นทางโคลนได้สบายนะฮะแล้วก็โช้คเป็น monotube นะครับบนไดด้านข้างก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ เหมือนกันนะครับตัวคลิปอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับรับน้ำหนักตัวรถได้ทั้งคันนะ มือจับนะครับนะเป็นสีดำกับตัวรถเนาะตัวนี้ก็จะ wrap ไปนะปกติมันจะเป็นสีเทากาไฟเนาะนี่ก็รับไปให้มันดำคุมโทนรวมถึงตัว กล้องสามร้อยหกสิบองศาและ blind spot ก็ยังมีให้ครบนะราวหลังคาคันนี้ไม่ได้ครบอ่าไม่ได้หุ้มนะครับโชว์เป็นสีบรอนซ์แบบนี้สามารถ ติดฐานหลังคาหรือว่าตัว sport bar ต่างๆนะครับ เต็นท์เตินได้หมดนะ ด้านบนก็จะมีซันรูฟเหมือนกันกับคันนู้นเลยด้านหลังนะครับไปดูกับตัวล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับกับยาง Open Country อาร์ ที สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า ยี่สิบ นะ แล้วก็ ตัวล้อแม็กเองก็ตามเนี่ย เป็นลายสวยๆนะครับแบบนี้นะครับเป็นตัว H Performance เนี่ยครับเป็นยี่ห้อใหม่นะก็สวยเลยนะครับด้านหลังก็เป็นโช้ค monotube ระบบดิสเบรกสี่ล้อมีระบบ Bud Link ครบครันนะครับซุ้มล้อขนาด หก นิ้วฟันเฟืองแบบนี้โคตรเท่นะครับไปดูด้านหลังนะนิดนึงหนึ่ง ด้านหลังนิดนึงคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยไม่มีการตัดนะครับปลายท่อเป็นสีเงินนะครับก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็เอกลักษณ์โคตรเท่นะฮะสำหรับตัว Victor นะครับไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะยังไม่หมดนะครับยังมีแก๊ปหลังที่ใส่เพิ่มเข้าไปเพิ่มความเท่เข้าไปอีกนะแล้วก็ดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะครับสำหรับตัว Everest Wildtrak นะ คันนี้จะงบประมาณแต่งมากกว่าคันนู้นนิดนึงนะเพราะมีล้อเพิ่มขึ้นมานะครับก็ใช้อยู่ไม่เกินแสนห้านะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าก็ถ้าสนใจการแต่งมีแพนด้าแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว Wildtrak ที่สีดำล้วนแบบนี้ก็สนใจเข้ามาติดต่อได้นะครับให้คำปรึกษาทั่วประเทศเลยนะครับหรือการแต่งมีหลายแบบมีเลือกหลายล้อแม็กการแต่งเป็นร้อยๆแบบเลยนะเพราะเราแต่งกันเดือนหนึ่งประมาณ สองร้อยคันนะครับแล้วก็ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะจะไม่มีใครมาร่วมแชมป์ได้แน่นอนนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube อี ฟ ซิก ไนน์ ด้วยแล้วก็ อีฟ พระนครนะครับสำหรับเพจ Facebook นะครับวันนี้จะขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ